ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐานแล้วต่อนนี้ไปก็ขอได้โปรดสดับเรื่องราวค้มพมีหารสี่สำหรับการเจริญไปทางกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพราได้โปรดจงอย่าทิ้งอารมณ์ข้ออนาปานุสติกรรมฐานหรือว่าคำภาวนาใดๆที่สามารถทำกำลังใจของท่านให้พ้นจากความพุ่งสรางของจิตหมายความว่าจิตอารมณ์อื่นเข้ามาคิดแทนการฝึกสมาธิยมม่อมมีประโยชน์กำลัง ในการที่ใช้กำลังจิตมีกำลังวควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิเมื่อจิตมีกำลังวควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิแล้วเมื่อจิตเยือกเย็นปัญญาก็เกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการเจริญพระกรรมฐานที่ทำกันได้ดีก็เพราะว่าหนึ่งถ้าจิตต้องการคิด เราก็หาทางคิดในขอบเขตในวงการของกรรมฐานบทนั้นๆเต้นว่าจิตสั้นออกไปกำลังใจคุมไม่อยู่อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมครูทรงแนะนำให้ทิ้งอารมณ์คิดเสียหันมาจับปานาปานุสติกกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้ากำลังจิตเป็นสุขทรงตัวดีที่เรียกกันว่าเอกขตารมมีอารมณ์สบายใจไม่สอดใายไปหายอย่างอื่นก็หันเข้าไปใช้การพิจารณาใหม่ถ้าทำกรรมแบบนี้ผลดีจึงเกิดถ้าว่าทำกันประเภททรงเดชมันก็ใช้อะไรไม่ได้ไอ้บริการหนึ่งอารมณ์สมาธิก็ดี อารมณ์คิดก็ดีคิดหมายว่าต้องคิดอยู่ในขอบเขตขององการกรรมฐานที่เราต้องการก็จงอย่ามีแต่เฉพาะเวลาที่เราใช้อารมณ์สงัดหรือว่าเวลาสงัดที่เช่นตั้งเวลาไว้ว่าเวลาสองทุ่มบ้างสามทุ่มบ้างตีหนึ่งบ้างตีสองบ้างถ้าใช้เฉพาะเวลาอย่างนี้แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีผล กำลังใจของเราที่เรียกกันว่าสมาธิคือการทรงกำลังจิตให้มันคิดอยู่ในรอในขอบเขตของกรรมฐานที่เราต้องการว่าการตามปกติก็คือทั้งวันถ้าจิตเรามีงานอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นไปจิตว่างจากงานนั้นมาอะไรก็หันเข้ามาเจียดจับอาร,รมณ์ของกรรมฐานอย่างนี้ ั้งสมถะและวิปัสสนาจะมีผลกับท่านโดยโรวดเร็วและก็เกินคาดอย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทใชอารมณ์ฝึกมโนมยิทธิก็ดีฝึกทิ่พยูคุยานก็ดีที่ได้ยากในกำหมายความว่าทิ้งอารมณ์คือไม่ทรงอารมณ์ไว้นี่อย่างหนึง่งและรายการที่สองเวลาที่กระทำ ตั้งใจคิดอยากจะเห็นคิดอยากจะไปเกินไปจัดว่าเป็นอุทธจะาในนิวรณ์ห้าประการอย่างนี้ไม่ได้ผลเขาต้องใช้คำภาวนาให้จิตมันทรงตัวถ้าจิตทรงตัวมีอารมณ์เป็นสมาธิสมาธิสุดเกิดขึ้นเมื่อไรจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์เมื่อน,นั้นถ้าต้องการทิพย์จกุยาน พอเข้าถึงอุปจารสมาธิชั้นสูงอันดับสูงใกล้จะถึงปฐมฌานผลก็เกิดถ้าต้องการมโนวิธิถ้าจิตทรงสมาธิถึงฌานสี่เมื่อไรผลก็เกิดผลจะเกิดแล้วไม่เกิดมันอยู่ตรงนี้ท้าวันทั้งวันเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้นผลมันจริงจะเกิดไม่ใช่ว่าจะมาเลือกเวลากันเฉพาะเวลาฝึก เฉพาะเวลาฝึกเราถึงจะใช้อารมณ์นั้นอย่างนี้นานหน่อยที่ได้เร็วก็หมายความว่าต้องเป็นคนเคยที่ได้มาแต่ในการก่อนทีนี้นมาสำหรับวันนี้ก็อยากขอพูดเรื่องพรหมิหารสี่คือมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตเออนโยนไม่ช้าทิเสียใครอุเบกขาวางเฉย วันนี้เห็นจะเป็นการครบคุณของพระอนาคามีความจริงท่านหลายที่ทรงพรมิหานสี่เริ่มมาตั้งแต่ต้นต้องตั้งชนในระดับนี้การทรงพรมิหานสี่ของท่านทรงตัวกว่าจะมาถึงพระอริยเจ้าขันระโูดาบันนั้นพรมิหานสี่มันต้องดีแล้ว เพราอะไรเพราะว่าถ้าไม่ดีเป็นพระโสดาบันไม่ได้แต่ว่าคนที่ทรงพรหมิหารสี่ถ้ามีความจริงจังเขาก็คิดว่าเริ่มต้นขั้นปฐมของพรหมิหารสี่ควรเป็นพระโสดาบันไม่ใช่ชาญโลก,กีนี่การเจริญพระกรรมฐานต้องรู้จุดคือต้องรู้จุดที่เราจะต้องลง ไม่ใช่เป็นนักบินที่ไม่รู้จักสนามบินที่จะลงถ้าไม่รู้จักสนามบินลงไม่ช้าน้ำมันหมดตกก็มาตายเยื่อกำนักเจริญพระก,กรรมฐา,านทั้งหลายหาจุดไม่ได้ก็ว่าก,กันเรื่อยไปคุยกันที่เรื่องนั่งนานภาวนาน,นานเดินนานยือนนอนยืนนานนั่งนานเอานานเขาว่ากันไม่มีอะไรเป็นผล ผลมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์หรือที่จิตทรงตัวคือผลจริงๆที่เราต้องการก็คือพระความเป็นพระอริยเจ้าอย่างเรวที่สุดเราควรจะเป็นพระโสดาบันนี่ผมพูดตามความต้องการของพระพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดเราต้องการความเป็นพระอรหรัน ฉะนั้นหากว่าท่านผู้ตั้งใจทรงพรมิหารสี่อย่าลืมนะครับว่านักปฏิบัติไม่ว่าปฏิบัติทางโลกทางธรรมชั้นต่ำชั้นสูงถ้าขาดอิธิบาทสี่ก็ไม่มีทางมีผลอิธิบาทสี่คือฉันทะมีความพอใจในอารมณ์ที่เราต้องการ คือในกรรมฐานอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราต้องการพอใจคือจิตนึกถึงอยู่เสมอเหมือนกับชายหนุ่มหญิงสาวที่เริ่มรักกันก็นั่งนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็นึกอยู่ถึงกันได้เสมอนี่ชันทะชันทะความพอใจบริการที่สองวิยะความเพีย ในเมื่อไม่มั่นใจว่าเขาจะรักเราแน่เราต้องเพียรทำทุกอย่างเพื่อเขารักถ้าอยู่ไกลแสนไกลเรือการใดก็ตามก็ต้องเพียรเข้าถึงกันให้ได้ข้อนี้ฉันใดการเจริญไป ler, ็น <limitations> กรรมฐานก็เหมือนกันเพราะกําลังใจเรากลับจะอารมณ์แห่งความชั่วมาเป็นอารมณ์ของความดีมันก็ต้องต่อสู้เมื่อไความชั่วมันเข้ามาครองจิตเดียวก่อน เราจะความดีเข้ามาครองเมื่อภายหลังผู้ครองก่อนก็ต้องประกาศสงครามกันเราก็ต้องใช้ความพยายามห้าหันตัวร้ายที่ครองในจิตใจของเราให้พินาศไปให้ได้นี่เป็นความเพียรเราจะไม่ยอมแพ้วันนี้แพ้พรุนี้สู้ใหม่เวลาแพ้นี้แพ้เวลาหน้าสู้ใหม่ คำว่าแพ้ไหมายของการทรงกําลังใจมันทรงไม่อยู่แพ้แพรก็เลิกสร้างเกินไปก็เลิกมารงรมสบายตั้งท่าว่ากันใหม่อย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไรเราก็ชะนะสามจิตตะเอาใจจดจ่ออยู่ในอารมณ์นั้นตลอดเวลาที่ตื่นอยู่เห็นไหมนะ สี่มิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาค่ายควรว่าการปฏิบัติการใช้อารมณ์แบบนี้ถูกต้องตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนแล้วหรือยังถ้าไม่ถูกต้องตามนั้น,สนแสดงว่าใช้ไม่ได้ต้องใช้หลักสี่เระการนี้คุมใจอยู่ตลอดเวลา ก่อนจริงที่จะพูดไปทำไม่ยากไหมผมไม่เห็นยากเลยถ้าเราเป็นคนเอาจริงที่อย่างไม่มีอะรจะยากไอ้คำว่ายากในหมายความว่าจิตกำลังใจไม่มีความจริงหายจริงไม่ได้สักแต่ว,ว่าทำาผล่โกลโผล่มีสเป็นประเภทศรัทธาโหเต่าโผลเข้าโผลกออก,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 กแบบนี้มันไม่ได้ทำศาสนาเข้าเสื่อมเสียด้วย ต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงการเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตอ่อนโยนมุมเบกขวาวางเฉยตัวนี้ถ้ามีจริงจริงๆจ,งจงเป็นกำลังของชานทรงตัวและจิตน้อมเข้าถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เริ่มต้นก็เป็นประโสดากับสกิธาคา ตอนนี้มาว่ากันถึงเรื่องของพระนาคามีได้กล่าวมาแล้วว่าเราควรจะมีความรักในจิตใจของเราว่าจงอย่ามัวเมาในกามคุณห้าด้วยการมัวเมาในกามคุณห้าคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้สร้างความสุข มันเป็นปัจจัยของความทุกข์คนที่เขาแต่งงานกันนะเห็นไหมว่าเขาทะเลาะก,กันมีบ้านหรือเปล่าเวลาก่อนที่จะแต่งงานกันเลือกแล้วเลือกอีกสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีแม้เลือกกันจำจี้จำชัยเลือกน้อยเลือกใหญ่สืบสาวเราเรื่องสืบเตกรุ่นกันไม่หวัดไม่ไหวพราแต่งงานกันไม่เทไรทะเลาะก,กันแล้ว ในความทุกข์ทั้งหลายอย่างอื่นมันก็ติดตามเข้ามามีความสวยความช่างาผ่าเผยที่ต้องการในระดับแรกในที่สุดความเศร้าหมองไม่เกิดทุดโศมลงไปทุกวันทุกวันดูคนนี้เขแต่งงานผ่านในระยะเวลามาประมาณยี่สิบปีแล้วไปขอดูรูปถ่ายที่ก็ถ่ายเมื่อวันแต่งงานเนี่ยมัคล้ายคลึงกันไหม ดีไม่ดีเราอาจจะจําไม่ได้คิดว่าผีหลอกหึืงก็ไดะมันสุดโทรมขนาดนั้นมีลูกมีเต้าออกมามันมีความสุขหรือความทุกข์แบกภาระในการลูกอย่างหนักในที่สุดต่างคนต่างตายล้วร่างกายของคนที่เรารักมันสุกปรปกหรือว่ามันสะอาดตอนนี้ต้องเรารักจิตของเรารักเราเนี่ยว่าเรารักตัวเราคือจิต คิดว่าอารมณ์อย่างนี้อาการอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เราสแสวงหาความสุขทำไมจิงยะก้าวเข้าไปสู่ในกฎบังการมคุณมันดึงชาวบ้านในเขาทุกข์ยากทาบากต้องพัดพร่าจากกันปิยโตชายเตโสโกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก พอพลัดพรากจากกันตามกฎข้อธรรมดาเท่านั้นร้องให้กระงองแงทำไมจึงไม่คิดว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายญาติผู้ใหญ่คนอื่นเขาตายให้ดูทำไมจึงไม่มองไม่คิดว่าอคนที่เรารักของที่เรารักมันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเพราะจากกันหน่อยตามกฎธรรมดาก็ร้องให้อันนี้นะ่าสังเวชจิจ นี่เราใช้เมตตาคืออรมึงความคิดรักตัวเองว่าจงอย่าก้าวเข้าไปหาความทุกประเภทนั้นเลยจงใช้อสุภกรรมฐานกับกายขกาตานุสติกรรมฐานเข้ามาพิจารณาแล้วก็จับมรณานุสติกรรมฐานคือความตายเข้ามาร่วมโดยช่วยคิดว่าไอสิ่งสุขโปรกของร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีนี้ เมื่อมันอยู่ประคองกันอยู่ตลอดการตลอดสมัยไปได้หรือเปล่าหรือว่ามันตายในตายในวันสุดท้ายก็ปลายกฏว่ามันตายถ้ามันตายจากกันจะไปสร้างความลําบากทําไมอยู่คนเดียวไม่ดีกว่าเร้อที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอกายโนยังพิกเวมะโคสตานังวิสติยา ซึ่งแปลเป็นใจความตามเนื้อความว่ากระทังของบุคคลผู้เดียวจัดว่าเป็นทางเอกเป็นทางนํามาซึ่งความบริสุธทธิ์ปลดปลอองนี่หมายความว่าแค่ตัวเราตัวเดียวเท่านั้นมันก็ทุกพระพุทธเจ้ายังแย้งข้มาอีกว่า้ร่างกายของเราที่เราเรียกว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เราไม่ต้องการเขาแล้วก็เลยเลยไม่ต้องการเราเสียด,ด้วย ท่านมาคำว่าเราในที่นี้คือร่างกายเราจริงๆไม่ใช่กายกายเป็นเรียงร่านที่อาศัยโชคราวเราคืออธิสมาดังกายหรือที่เรียกเขามาจิตเข้ามาเสียงสถิตอยู่ในกายใช้กายเป็นเครื่องเป็นที่อยู่ใช้กายเป็นแดนอาศัยจะทําอะไรจะพูดก็ใช้กายพูดจะทําใช้กายทําเราจริงๆไม่ใช่กายคือจิต ที่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่ออะไรต่างๆนี่คือเราแล้วก็มองดูร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราไหมมองเห็นไม่ยากตามด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายมันเป็นธาตุสี่คือตัณหาสร้างขึ้นอา,า,าศัยธาตุน้ําธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอากาศจะธาตุวิญญาณธาตุคำว่าวิญญาณนาาั้นธาติเทโลรีขมประาศาสตร์คือความรู้สึก เน้วจิตก็ใช้ทํางานต่างๆค่อยขม้นแล้มันก็สุดโรมนมปัทถวันมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมีความหิวความกระหายตลอดเวลาไม่ช้ามันก็ตายถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะตายได้ยังไงเป็นอะไรว่าปรงใจสิว่าร่างกายของเรากระสุกกระปรุกวันสุดโรมทุกวันมันเป็นของไม่ดีกายนี้เราไม่ต้องการมันอีก เ้อกายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการวัตถุธาตุใดๆที่จะเป็นสมบัติต่อไปในเมืองหน้าไม่มีสําหรับเราคือชาติหน้าชาตินี้ต้องมีคนต้องกินต้องใช้ถ้าตายจากชาตินี้เมื่อไรก็เลิกกันถ้าคิดอย่างนี้มันก็เลยเป็นพระหันยันไปเลยพระรหันเขาคิดแค่นี้ในต,ตอนนี้เราแค่ต่ยการมาชันท่กันก่อน ย้อนกล่าวนะสังถึงกรรมไันทะตอนนี้อนาคามีก็ต้องมีปฏิฆาอีกอันหนึ่งเธอตัดระงับกรรมฉาันทะได้ตัวนี้ไม่ระงับนะตัดขาดไปเลยความรู้สึกในเพศไม่มีเจอะหน้าคนที่เราเคยรักลักษณะอย่างนี้เราเคยรักเจอะสีสันวันณะที่สวยสดดงามที่เราเคยชอบ ฟังเสียงที่เราเคยหลงดมกลิ่นที่เราเคยปรารถนาแต่รสที่เราต้องการมาอร่อย,อยเยอะเกินสัมผัสระหว่างเพศที่เราต้องการอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏในจิตมีความรู้สึกว่ารูปกดดีรูปสวยมันโกหกเดี๋ยวก็พังเสียงเพราะมันโกหกไอเสียงเพราะเพราะเนี่ยไม่แน่หรอก วันนี้เราได้ฟังเสียงหวานหวานชื่นใจอาร,รมใจพูดจาดีสะละสะลวยช่วยให้มีความสุขแต่นี่ไม่ดีไปเดี๋ยวก็กด่าส่งจะไปสนใจอะไรกับเสียงให้กลิ่นก็ไม่กันกระทบจมูกแลกว้วก็หายไปเย่วรถนี่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นมีความรู้สึกทึ้งคนลิ้นก็หายไป การสัมผัสร่างกายซึ่งกันและกันทุกสิ่งทั้งห้าเบรกายไม่ได้สร้างความสุขไม่ได้สร้างความทรงตัวเราได้มาทั้งหมดเราก็แก่ไปทุกวันมันไม่ได้ห้ามความแก่เราได้มันมาทั้งหมดเราก็มีการป่วยไข้มีความทุกข์มีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ช่วยเราหายเหนื่อยเราได้มันมาแล้วเราก็ตายไปคบมันทําไมเลิก พูดกันอย่างย่อๆต่อน,นี้ไปก็ว่ากระถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอารมณ์ความจริงท่านที่ทรงพรหมีหารสี่เป็นพระนาคามีง่ายผมอยากจะบอกว่าบคุคคลใดมีความชำนาญในพรหมีหารสี่ผมไม่อยากจะบอกว่าท่านได้ได้ไดเป็นเป็นพระโสดาบันเมื่อนั่นเป็นศีกทาคารมีมือนีผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้ ผมอยากจะพูดวบบบุคคลใดท่าทรงพระมวิหารสี่เป็นปกติคนนั้นควรจะเริ่มต้นเป็นพระอเรียเจ้าโดยพระอนาคามีเห็นไหมพระมวิหารสีนี่คุณประเสริฐมากตอนนี้เรามาพูดคึงน,นึงปฏิฆะคือการที่ไม่ชอบใจอารมณ์ที่มันไม่ชอบใจที่ไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็มานั่งคิด ว่าทำไมที่เราถึงไม่ต้องต้องไม่ชอบใจว่าจาที่เขากล่าวจริยาที่เขาแสดงออกมันมีเหตุมีผลอะไรถ้ามันดีไหมการแสดงความไม่ชอบใจนี่มันดีหรือมันชั่วถ้าไม่ชอบใจเล็กมันก็บ้าเล็กไม่ชอบใจใหญ่มันก็บ้าใหญ่ ที่ว่าไม่ชอบใจเล็กจิตมันโกรธอารมณ์ขุนหน้ามันจะนิวผิวไม่สวยอาการที่สแสดงออกก็ไม่งามเนี่ยเริ่มบ้าเล็กถ้าไม่ชอบใจใหญ่มันทนไม่ไหวปากด่ามือตีนี่เป็นมันว่าบ้าใหญ่ถ้าไม่ชอบใจใหญ่นนหหญใใหญแล้วอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ นั่งนึกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจนี่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ความสุขทุกตรงไหนล่ะถ้าโกรธเขาขึ้นมาแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดไม่เสมอว่าเมื่อไรกุจะฆ่าเมอให้ใดเนะาะเมื่อไรเราจะทำร้ายมาให้ได้เมื่อไรจะแกล้งห้มันชิบไห้เมรให้ใด้ นั่งคิดนอนคิดคิดมาทลายอารมณ์ฟุ้งซ่านใจก็ไม่ไปสุขมีแต่ความวร้อนนอนก็เลยไม่หลับเมื่อนอนไม่หลับมันก็กินไม่ได้แล้วใครตายก่อนคนที่ถูกโกรธตายก่อนหรือว่าคนที่โกรธตายก่อนถ้าบังเองิญคนที่เขาถูกโกรธเขายังไม่รู้เขานอนหลับสบายกินได้นอนหลับจิตเป็นสุข เราก็มีแต่ลมกระสับกระสายหาความสบายไม่ได้มีแต่ความราร้อนเมื่อนอนไม่ได้กินไม่หลับขอโทษนอนไม่หลับกินไม่ได้กำลังกายมันก็สุดโสมภายผอมลงปทัทถุวันเราสายก็เริ่มอมีอาการเสื่อมจิตมีกําลังใช้มากเกินไปประสาททนไม่ไหวในที่สุดก็โสมโสมแล้วก็ตายมีประโยชน์ไหม ถ้าสมมติว่าเราแย่ค่าเขาได้เนี่ยเราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์คนที่เราให้ทําให้เราไม่ชอบใจฆ่ามันซะเลยไม่เอาไว้เฉพาะหน้าคืนอ,อยู่ร่วมโลกกันไม่มีความสุขถ้าเราค่าได้โดยสะดวกเขาไม่ต่อสู้ก็ลองนึกถอยหลังมาว่ามันจะสุขหรือมันทุกข์เพราะคนในโลกนี่ไม่มีแต่เขากับเราสองคน มันมีคนอื่นอยู่ด้วยถ้าราวค่าเขาตายญาติพี่น้องของเขาเพื่อนที่รักของเขาก็จะสร้างความแค้งเคืองให้เกิดขึ้นกับเราตอนนี้เราก็ต้องคอยหลบคอระวังเกรงว่าเขาจะมาแก้มือหรือมีฉะนั้นคนที่รับอาสาแก้มือที่มีความสําคัญก็คือเจ้าหน้าที่ตํารวจจะต้องจับราวคขังหาว่าเป็นอาติยากรหมดอิสรภาพ หมดความสุขเนี่ยต่อไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายตุลาการคือสายก็ตัดสินเข้าคุกเข้าตารางหรือูกประหารชีวิตเนี่ยการที่เราโกรธแต่ทำได้ตามความประสงค์ของเรามันก็เป็นความทุกข์เรจะนั่งโกรธทำอะไรกันละ่ะก็คนที่เขาสร้างเขาทำไม่ดีด้วยทางกาย พูดไม่ดีเพราะทางวาจาก็าคนพูดนั้นมันคนบ้าเราก็นั่งคิดว่าไอ้พวกคนบ้าเนี่ยจะไปถือมันไมโบราณท่านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา,าบ้าอะไรบ้าอำนาจวาสนาอยากจะเป็นคนเก่งบ้าความอิจฉานิสียคนอื่นอยากจะดีแต่คนเดียว อารมความว่าบ้าทาลายความสุขคือทําลายความเป็นมิตรคนประเภทนี้ปัญญาไม่มีจะคิดมีดอารมณ์บ้าเข้าครองใจไอ้คนบ้าประเภทนี้มันไม่มีความสุขมันมีแต่ความทุกข์ตลอดกาลตลอดสมัยทําไมเราจะต้องบ้าตามตอนนี้ต้องหันมาเมตตาตัวเราเองก่อนโอ้หนอ คนนี้ช่างโง่เหลือเกินเขาไม่น่าจะทำลายความเป็นมิตรของเราถ้าเขาเป็นมิตรกับเราเขายังมีความสุขเขาจะไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องทุกข์เพราะเราไม่ได้เป็นศัตรูการที่เขาประกาศเป็นศัตรูกับเรานี่เขาตัดความสุขกับคนไปพวกหนึ่งไม่ใช่เฉพาะเราเพราะพวกของเราอีกหลายคนที่ต้องเกลียดเขาเป็นศัตรูกับเขา ถ้าเราไปโกรธกับเขาด้วยมันจะช่วยม,มีความสุขไหมมันก็ไม่มีความสุขาการที่เขาแสดงออกด้วยความไม่พอใจมันสร้างให้เราแกเร็วลงไปไหมถ้าเราอ้วนอยู่มันทําให้ผอมหรือเปล่าเราเป็นคนร่างกายแข็งแรงทําให้เราป่ยหรือเปล่าถ้าเราไม่รับทุกอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาถึงเรา เรานอนเป็นสุขก็อยากจนดาบ้าไปคนเดียวก็ด,ดก่ดาบไปคนเดียวมันบ้ายิ่งนินทาว่ารายเขามาเทาไรชาวบ,บ้านเขาหเลยเขาเกลียดมาเท่านั้นเราก็เฉยเสียต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าใครว่าอะไรท่านก็เฉยตัวเฉยตัวนี้สนแสดงว่าพรหมิหารสี่ตัวสุดท้ายเรานำมาใช้ เรานึกเมตตาว่าคนนี้ไม่ควรจะสร้างศัตรูสงสารคิดว่าถ้าเขามีเป็นมิตรเราเขายังมีความสุขนี่เขาต้องมีความทุกข์เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราใช้ข้อท้ายอุบเบกขาเข้ามาระง,งับกับอารมณ์ของใจว่าใครเขาจะบ้ายังไงก็ช่างเขาเราจะไม่ดีเราจะไม่ชั่วเพราะคนรักและคงเกลียด เราจะดีหรือจะชั่วจะมีความสุขหรือความทุกข์ที่อาศัยความสงบของจิตคือไม่รับทั้งชั่วไม่รับทั้งดีคือว่าไม่รับทั้งคำสรรเสริญและนินทาเป็นสำคัญเราจะขอยึดคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดสาคือเวขาความวางเฉยทำใจให้เป็นสุขนึกสนุก,กโกรอหนอโลกนี้ยังมีคนบ้าอยู่มาก าหากว่าเราบ้าตามเขาเมื่อไรตายเราก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ถ้ากำลังใจของเราเป็นสุขไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาช่างเขาอยากจะตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสติฉานเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ต่อไปขา้ามันเป็นเรื่องของเขาเราขอเอาความสุขเพื่อยอมจิตสงบไม่ยอมรับนับถือคนวาจาของคนชั่วประเภทนั้น คิดตามแบบรของอ์สมเด็จพระพักควันที่ต่อกับกรามกรามหาด่าพระพุทธเจ้าหาวุฒิเจ้าแพ้พระไม่ตอบพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าฉันคิดว่าคนที่ด่าฉันแล้วฉันด่าตอบฉันคิดว่าฉันเรวกว่าคนที่เขาด่าฉันนี่เป็นอันว่าคนที่ด่าเราว่าเราถ้าไม่เราไม่ชอบใจเขาเร็วเราจงอย่าเลวมากกว่าเขา ถ้าเราไม่ยอมรับเสียเพียงใดเขาก็เร็วแต่โ้เดียวเป็นอันว่าถ้าจิตใจเขาบรนดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้อย่างนี้ความเป็นพระอนาคามีก็เกิดขึ้นกับท่านจะรู้ได้ต่อเมื่อบุคคลใดด่ดาจิตเรามีความสุขไม่สะทกสะท้านในคำดา่าเมื่อเขายังด่ามากออกท่ามากล้วจคิดว่าโอ้ยนี่มันบ้ามากอย่างนี้ เราไม่เอาด้วยไม่ยอมบ้าแล้วอย่างนี้ชื่อว่าท่านปฏิบัติตามกระแสวัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแปวอาศัยพรหมวิหารสี่เป็นพระอนาคามีได้สบายอารบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะสแสดงกันพูดกันก็หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัยาสายจึสจกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี